ทนายเดชาเอาจริง ส่งทนายกุ้งแจ้งความดำเนินคดีพระอาจารย์ววชิระเมธี ฐานสนับสนุนคนมาลงทุนในดิไอคอนกรุ๊ป เวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกเจ็ด ที่อาคารประชาอารักษ์ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทนายกุ้งอำนวยพรมณีวรรณ ทีมกฎหมายทนายเดชากิติวิทยานันท์ เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีพระเมธีวชิโรดม หรือพระอาจารย์ววชิระเมธี ในฐานะตัวการสนับสนุนคนมาลงทุน ในข้อหาสนับสนุนให้เกิดการฉ้อโกงประชาชนโดยมีหลักฐานคลิปที่พระอาจารย์ววชิระเมธีไปเทศนาชักชวนประชาชนลงทุน และให้รีบตัดสินใจถ้าอยากเป็นเศรษฐีเพียงวันเดียวต้องดิไอคอนเท่านั้น และคลิปเสียงที่เทศระบุว่าถ้าใครไม่มาอบรมสัมมนาเป็นพวกดักดาน นอกจากนี้ยังนำหลักฐานเช่น ภาพถ่ายของพระอาจารย์ววชิระเมธีถ่ายร่วมกับกลุ่มผู้ต้องหาและบอสพอล ภาพตาลปัตรและภาพโบสถ์ที่มีสัญลักษณ์ดิไอคอน ซึ่งเป็นเครื่องหมายของกลุ่มผู้ต้องหาทำให้เชื่อได้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการโฆษณาชวนเชื่อลักษณะเดียวกับบอสดารา คือเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกัน นอกจากนี้จะไปยื่นปปงตรวจสอบเส้นทางการเงินของพระววชิระเมธีที่ได้รับไปจากดิไอคอน เนื่องจากเห็นว่าเงินที่บอสพอลเคยส่งเสียเลี้ยงดูอดีตภรรยาและบุตรยังถูกอายัด ดังนั้นเงินที่ดิไอคอนมอบให้พระววชิระเมธีก็ต้องถูกอายัดเช่นกัน
ในการที่มีการเทศในการที่ว่าพระเขาอ้างว่าเขาไม่ได้มีเจตนากรพาไปอ่ะ
อันนั้นอันนั้นก็คือหน้าที่ต้องไปชี้แจงกับตำรวจนะคะส่วนเขาจะอ้างอะไรก็แล้วแต่ต้องไปชี้แจงกับตำรวจเองค่ะเพราะหลังจากนี้เรามอบหลักฐานและพบคดีว่าจะเป็นคลิปต่างๆนี่เป็นชั่วโมงเลยนะคะคลิปแล้วก็เอ่อแล้วก็ตามสื่อต่างๆภาพถ่ายต่างๆเนี่ยเราเอามามอบให้กับทางแม่สอบสวนและให้ดำเนินคดีไปส่วนท่านจะบอกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าเจตนาหรือไม่เจตนาอันนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของแม่สอบสวนแล้วก็เป็นเรื่องของสำนักสงฆ์ค่ะ
อันนี้คือมาแจ้งความดำเนินคดีเลยใช่ไหมคะไม่ใช่การร้องทุกข์เป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษ
มากล่าวโทษ มาเป็นการกล่าวกล่าวโทษค่ะกล่าวโทษให้ตำรวจดำเนินคดีค่ะก็คือให้ตำรวจไปทำการสอบสวนแล้วก็ไปดูจากหลักฐานที่เราเอานำมาเสนอวันนี้ค่ะว่ามีความผิดอะไรบ้างมันเข้าข่ายตามที่เราร่างหนังสือหนังสือกล่าวโทษมาไหมเนื่องจากว่าเรามองว่าเป็นการสนับสนุนให้กับจำเลยก็คือง่ายๆว่า The Icon นั่นแหละที่โดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะกระทำความผิดซึ่งให้คนตัดสินใจง่ายขึ้นในการที่ชักชวนคนมาลงทุนในคลิปบอกเลยว่าชักชวนมาลงทุนไปหาคอร์สเรียนนะคะแล้วก็มีเลยคำบอกว่าตื่นมาก็รวยเลยอย่างเงี้ยต้อง The Icon คือคำนี้มันน่าจะเป็นการการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่ได้ได้ยินข้อมูลนี้ง่ายกับการตัดสินใจมากกว่านะคะก็คิดว่าน่าจะมีผู้เสียหายมาจากฟังคลิป นี้ด้วยเยอะค่ะ
หลักฐานที่นำมาวันนี้ค่ะมีทั้งตัวคำพูดหรือว่าเป็นคลิปเป็นเอกสาร
เป็นทั้งถอดคำพูดมาเป็นภาพถ่ายเป็นคลิปทั้งหมดเลยค่ะค่ะ
วันวันนี้มากล่าวโทษเฉพาะ แปดสิบหก อย่างเดียวหรือว่า ฉ้อโกงด้วย
เอ่อเป็นเป็นมาตราแปดสิบหกคือเป็นการสนับสนุนมาตราสามสี่สามคือการฉ้อโกงประชาชนนะคะซึ่งในมาตราแปดสิบหกเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อน หรือขณะกระทำความผิด แม้ผู้กระทำความผิดไม่ได้ล่วงรู้ถึงการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้นั้นเป็นการสนับสนุนการกระทำความผิด ก็คือสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนนั่นแหละค่ะ ก็คือรับโทษสองในสาม นะคะลดสองในสาม
ในในฐานะนักกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
นอกจาก แปดสิบหก แล้วจะเข้า แปดสิบเจ็ด ไหมอาจ พระพระรูปนี้อาจจะเล็งเห็นผล ถึงการฉ้อโกงประชาชน
อันนั้นก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนเขาสอบสวนไปก่อนว่ามันจะอาจจะเพิ่มเราเฉพาะวันนี้เรามากล่าวโทษเฉพาะมาตรา แปดสิบหก ที่สนับสนุนมาตราสี่ สามสี่สาม แต่ส่วนที่มาสอบสวนแล้วเขาไปทำการสอบสวนแล้วไปดูคลิปแล้วหรือว่าเรียกพยานหรือเรียกเอ่ออาจจะเชิญนิมนต์ท่านมาสอบสวนแล้วเนี่ยมันจะผิดมาตราอื่นปุ๊บเนี่ยก็ก็เพิ่มได้ข้อหาตำรวจก็แจ้งข้อหาได้เลยค่ะ อาจจะเป็นการข้อ
เงินเงิน เงิน
ฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์อันนั้นก็เป็นอยู่ที่ตำรวจเห็นสมควรค่ะ
ทนายเงินที่ทางดิไอคอนได้ถวายทางวัดไปอะ ตอนทำบุญตอนที่ไปเทศอย่างเงี้ย ต้องยึดกลับคืนไหม เรียกคืนไหม
ถ้าเงินได้จากการทำความผิดอันนี้ก็ต้องอายัดทั้งหมดต้องอายัดมาทั้งหมดค่ะตอนนี้
ท่านท่านไปเทศกี่ครั้งแล้วกี่รอบแล้วเนี่ย
เท่าที่ในคลิปเท่าที่ทราบมาเราเห็นแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดใครมีหลักฐานมากกว่านี้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ ค่ะเพราะว่าถ้าใครมีหลักฐานมากกว่านี้ว่าหรือมีเบาะแสว่าท่านรับเงินของ ดิไอคอน ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยเพราะเท่าที่ทราบมาท่านบอกมาทุกปีนะ
เออ
อ่าท่านบอกมาทุกปีแต่เราเห็นหลักฐานเท่าที่มีเรามีแค่หนึ่งล้านบาทอ่าถ้าเกิดใครมีหลักฐานว่าท่านรับทุกปีอันนี้เราไม่แน่ใจว่าท่านรับทุกปีรับเป็นรายเดือนเหมือนกับบอสดาราหรือเปล่า
มีโอนไปทุกปี
อันนั้นก็ต้องไปตรวจสอบด้วยนะถ้าเป็นรับเป็นบอสเหมือนบอสดาราที่เขารับเป็นรายเดือนแล้วก็รับจากยอดขายอ่ะอันนั้นข้อหาเดียวกันเลยค่ะ ที่ดาราทั้งหมดหรือบอสทุกคนได้ได้รับข้อกล่าวหาไปค่ะ
ยอดยอดเงินที่ได้รับถวายไปก็คือหนึ่งล้าน
อ่าเท่าที่เรามีหลักฐานหนึ่งล้านบาทใช่เพราะท่านพูดนะว่ารับทุกเดือนทุกไอ้ทุกปีทุกปีอ่าค่ะ
ที่มีหลักฐาน
ค่ะ
เรากังวล
ไอ้ท่านทนาย
ค่ะ
ไอ้ที่เขาบอกมีคลิปเทศตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยคลิปนั้นเนี่ย ได้มา เอ่อเปิดให้คนอื่นฟังเปล่าว่าจริงหรือเปล่าที่ที่เทศผมฟังแล้วเนื้อหาการเทศเนี่ยมันไม่ได้เทศในเรื่องศาสนาเนี่ย
ก็อันนั้นมันอยู่ในคลิปที่เรานำมาส่งอยู่แล้วค่ะทุกอย่างเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็จะไปฟังไล่ฟังทั้งหมดอยู่แล้วเป็นชั่วโมงยาวมากนะคะนอกจากที่พูดออกมานะมันจะมีอีกเนื้อหาหนึ่งพูดถึงเกี่ยวเรื่องทัศนคติที่บอกว่า ทัศนคติแบบตีบตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปคราวที่แล้วก็ไม่ไปไม่ได้อะไรมากกลับมาผัวก็ด่าอีกต่างหาก เขาบอกว่าเข้าใจหรือยังว่าทำไมถึงดักดานอยู่กับที่อันนี้มันเป็นเรามองว่าคำพูดจามันรุนแรงเกินไปไหมคำพูดจาแบบนี้มันมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับพระผู้ใหญ่ที่ต้องใช้คำพูดแบบนี้ไหมอันนี้ก็อยู่ในเนื้อหาที่เราตัดมาบางส่วนเหมือนกันค่ะ
นอกนอกจากท่านวอแล้วจะมีพระรูปอื่นอีกไหมที่ทาง
ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอหลักฐานก่อนเดี๋ยวรอว่าผู้เสียหายจะส่งอะไรมาบ้างนะคะถ้าเกิดว่ามีพระรูปอื่นที่เกี่ยวข้องหรือว่าเข้าข่ายลักษณะแบบนี้นะคะว่าชักชวนคนลงทุนหรือไปอวยดิไอคอนว่าตื่นมาก็รวยเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าข่ายเหมือนกันก็จะต้องมากล่าวโทษต่อไปค่ะแต่เฉพาะวันนี้เรามีหลักฐานเฉพาะว่าพระอาจารย์
ทนายจะเอามา